ศิลาทอง ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
ขอแปดลำลูกกาครับ
ที่ค่ายชอห้าพยัคฆ์เนาะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีเพชรงาม มีเพชรลำสิน ธีรเดชครับ
อ๋อพวกในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดห้าเจ็ดหกครับ
อืมน้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบแปดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
เข่าวันนี้เราเจอกับยอดชัยเคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ออกเป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ฝีมือครับ
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
แล้วอย่างไฟต์สุดท้ายที่เราต่อยไว้นี่เมื่อวันที่อะไร
เอ
เมื่อต้นเดือนนี้ป่ะ
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วเราวันนั้นเจอใครนะ
บัวเขียวครับ
เป็นไงวันนั้น
พลาดโดนศอกครับ
ไปพลาดโดนศอกเขา
ยกสุดท้ายครับ
อืมก็เลยพลิกแพ้ไปเลย
ครับ
แล้ววันนี้เราก็เลยได้มามาเป็นมวยรอบใช่ไหม
ครับ
แล้วเรามาเจอยอดชัย
ครับ
อืมวันนี้เราคิดว่าเป็นเป็นไง
สู้ได้ครับ
สู้ได้นะไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
เราเป็นคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากให้กำ กำลังใจผมหน่อยนะครับ วันนี้ชนะแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับ